สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเก็บเชอรี่ดอยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าต้นเป็นแบบไหนเนาะเชอรี่ดอย วันนี้คุณแม่นำทริม นี่นะคะเราเอาน้ำพริกเกลือไปจิ้มกินกินสดๆให้ดูนะคะ กินใต้ต้นเชอรี่ดอยเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปให้ชมนะคะ น้องแมวตามมาด้วยนะคะนี่ จะไปไหน ฮะ จะมาด้วยเหรอเอาไปไปไป ไป ไปเลย นี่นะคะ อันนี้คือต้นเชอรี่ดอยเนาะ นี่ อันนี้ออกผลเต็มเลยนะคะ นี่ สวยมาก นี่ทุกคน ให้ดูแบบนี้เลย นี่ นี่คือผลเชอรี่ดอยนะคะ แบบนี้เลย นี่ เราก็เลือกเฉพาะลูกที่มันใหญ่ๆนะคะ เพื่อที่จะส่งให้ลูกค้าเนาะ นี่ค่ะ ผลเชอรี่ดอยก็จะเป็นแบบนี้ นี่ นี่ แบบนี้นะคะ ดูนี่นะคะ อันนี้ต้นนี้คือดกมากนะคะ ดูเยอะมาก นี่นะรับน้ำหนักไม่ไหวแล้วนะคะ กิ่งมันเนาะ ลูกเชอรี่เป็นแบบนี้เลย ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใต้ต้นเชอรี่ดอยแล้วนะคะ นี่ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะคะ นี่ให้ดูก่อน นี่ต้นผลจะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับเชอรี่ดอยเนาะ นี่ค่ะ อ่า ถ้าใครสนใจสั่งซื้อทัก อ่า inbox หาแม่ค้าได้เลยนะคะ นี่สามโลร้อยห้าสิบนะคะ รวมส่งห้าโลร้อยเก้าเก้าสิบโลร้อยอ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ กินสดๆให้ดูเนาะ เดี๋ยวให้แม่ถือกล้องก่อนนะคะ นี่นะคะ อืม แบบนี้นะคะ อืม น้ำพริกค่ะ จิ้มแบบนี้นะคะ อืม กรอบ อืม เปรี้ยวอมหวานกรอบนะคะ อร่อยมาก ถ้าสุกแล้วจะหวานฉ่ำเลยนะคะ สำหรับเชอรี่ดอยนะ แบบนี้ค่ะ อื ม อร่อยมากทุกคน ถ้าใครไม่เคยกินอยากให้ลองนะคะตำปูปลาร้านะคะ เปลี่ยนจากเส้นมะละกอเปลี่ยนเป็นเชอรี่ก็ได้ หรือว่าใส่ผสมได้นะคะ ไปยำไปตำหรือว่าไปดองเหล้าก็ได้นะคะ เหมือนเหล้าบ๊วยอะค่ะทำได้หมดนะ อืม อืม ลูกของมันนะคะ จะเป็นไซส์ เหรียญบาทนะคะ เหรียญสองเหรียญห้านะคะสิบเหรียญสิบเนี่ยจะเป็น มีบ้างนะคะ ก็คือจะอยู่ในพื้นที่ที่มีแบบอากาศเย็น อากาศดีแบบดินดีแบบนี้นะคะ ผลก็จะใหญ่เนาะแต่อันนี้นี่ค่ะ ไซส์มาตรฐานจะอยู่ประมาณเหรียญ เหรียญบาทเหรียญสองเหรียญห้าประมาณนี้นะคะ จะไม่ใหญ่มากนะ ถ้าลูกไหนหรือว่าพลัมไหนแดงเนี้ยค่ะ จะใหญ่นะคะ ถ้าใครที่สนใจแบบผลใหญ่ๆก็แนะนำเป็นไหนกับพลัมนะคะ แต่ถ้าเชอรี่จะลูกเล็กนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะคะ เนี่ย กินสดๆแบบนี้เลยค่ะ อร่อยมาก นี่ เดี๋ยวให้ดู ต้นสีเหลืองนะคะ มีอีกต้นหนึ่งเนาะ นี่ มีต้นเดียวที่สวนนะคะ ก็คือจะเป็นอ่าผลจะเป็นสีเหลืองนะคะ แบบนี้ รสชาติ อันนี้จะหวานกว่านะคะ รสชาติสีเหลืองนี่จะหวานกว่า คือมีต้นเดียวจริงๆนะ เนี่ย เนื้อสีส้มเหมือนกัน เนี่ยค่ะ อืม อันนี้สุกแล้วจะนิ่มแล้วก็หวาน อ่ะ อันนี้คือนิ่ม อืม อร่อยนะคะ ใครจะรับนะคะ หรือว่าสนใจสั่งซื้อได้เลย ต้นกล้าก็มีนะคะ คือแม่ค้าจำหน่ายต้นกล้าเชอรี่ดอยด้วยนะคะ อ่าหนึ่งชุดสามต้นนะคะ สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะคะ เนี่ย อร่อยมากค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าสายพันธุ์อะไรไม่รู้แต่ว่า ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะคะ แต่สีไม่เหมือนเฉยๆเนาะ มีต้นเดียว อร่อยจริงๆ อืม ใครอยากซื้อทักหาแม่ค้าได้เลยนะคะ แล้วก็ ส่วนคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ ถ้าใครที่สนใจสั่งซื้อทักเพจมาได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ